เปรี้ยวนะ อ่านไม่ทัน เช้าๆด้วย ขอโทษนะทุกคนมันอ่านไม่ทันจริงๆคอมเมนต์อะ แต่ว่า morning ทุกคนนะคะ ยามเช้าอันสดใส ไม่มีอะไรหรอก บางคนบอกว่าหายไปไหน น่าหายไปไหนเพิ่งตื่น แปดไหมไม่แปด พี่ฟ้านะไม่แปด พี่เต๋าไม่พี่เต๋าตอนที่ไปนั่งที่ร้านนั่งเนี่ย เลยอะ ป๊อกโกแลตแบบไม่คุยกับใครแล้วอะ
แล้วทำไมถึงไปอ่ะ
หิวข้าว ได้ว่าจะออกไปหาไอ้นี่ โกเด้งกินค่ะ มีน้ำแข็งปะ
ก็เอาไปแล้ว
อ้าว สั่งน้ำแข็งเพิ่มไป กับน้ำสับปะรด
เอาตอนนี้เลยเหรอ
ฮะ
ไปนอนต่อดีกว่า
ยังนอนไม่พอเหรอเมื่อวานอะ
เป็นการนอนไวที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ปี
นอนจะออกมาหาก๋วยเตี๋ยวโกเด้งกินไม่มีเลย
หนูไม่รู้ตัวแล้วซ้ำว่าหนูนอนไปตอนไหน
ทุ่มจริงๆหลับตั้งแต่หกโมงอะ ที่เข้าไปนอนอะทุ่มหนึ่ง ดูไม่ ดูไม่ได้น้องโป๊ะ คือโป๊ะ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เอามาทำไมอะคะ
เอ่อเมื่อกี้หน้า front end form บอกว่าให้เอาของเด้งมาให้ครับ
อ๋อใช่ใช่หนู
ใช่เป็นเป็น
จะเอาเหรอ
complimentary ครับ
เขาเขาจะเอามาให้เอามา
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
มันมีน้ำแข็งกับ
ขออนุญาตนะครับ
น้ำสับปะรดด้วยนะ
อ่าฮะ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม เอ่อน้ำสับปะรดไม่ต้องเอาไว้ในนั้นนะคะ
แล้วเรากินไปแล้วอะ
ถ่ายรูป มีน้ำแข็งด้วยใช่ไหมฮะ
น้ำแข็งเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาให้อีกรอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค
อย่างนี้เลยฮะ
โอเค
มาถ่าย
เอาถังใหญ่หรือว่าถังเล็กครับ
ถังใหญ่เลยครับผม
ได้เลย
เอ่อน้ำอัดลมข้างในหมดยังอะในตู้เย็นขอน้ำสไปซ์ด้วยนะคะ
เอาเลย สไปได้ครับ
ครับผม หวยอะไรเดี๋ยวค่อยให้ เนี่ยรีบเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอให้ไปก็ไปอั้นเดี๋ยวก็ดราม่าอีก ให้ใกล้ๆเลย เดี๋ยวค่อยเอา อยากจะถาม ตีนะ ตีนะ
อยู่ดีก็มีชุดนอน
อืม
ชุดนอน
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ขวัญด้วยใช่ไหม สวัสดีพี่ขวัญด้วย อืมยังไม่ได้นอนเลยจะเอาที่ไหนมามีเลขแล้ว ถ้าบอกเลขวันนี้นะ มันก็อั้นเดี๋ยวมันไม่ตรงกับเลขของคนที่เขา จะซื้อ หรือซื้อไม่ได้อีก
ยังไม่เห็นทะเลเลยมาเนี่ย
นี่ไง
เหนื่อย
วิธีบล็อกเกอร์ ถ้าในคลิปไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจ มีแต่อาหาร โคตรหล่อเลย คนมาดูอะไรกันยามเช้านี่สองหมื่นคนนี่ หืม เราจะบอกว่าเมื่อคืนเมื่อวานก็เป็นการแบบเรียกว่ารีแลกซ์นะคะของพวกเราสี่คน ก็สนุกดีค่ะไม่มีอะไรเลย แล้วก็อย่าตัดต่อรูปพวกเรานะเห็นนะ อุ๊ย ที่ตัดต่อรูปพี่ฟ้ากับชา นอนด้วยกันหน่อยอย่าทำอย่างนี้นะไม่น่ารัก ไอ้พวกนี้นี่ เอาพอดีพอดีนะ เดี๋ยวว่าเข้าใจผิดกันได้นะ ดูไม่ดีนะ เดี๋ยวคนอื่นนี่เขาไม่รู้ไง กินด้วยได้ไหม ให้กิน กินด้วยได้ไหม ตีนะให้พวกนี้ น่ารักนะ หน้าบวมเลยอะ โอ้ยมีแต่คนขอหวยมันอะไรกันเนี่ย ไม่ชอบละ วันนี้ไปเที่ยวไหน คงไม่ค่ะ จะเดินเต็มที่ก็เดินเล่นริมชายหาดแล้วก็ เล่นน้ำ ไม่ไปไหนอะ ตอนเราไปฟังนะแต่ว่าน้องคนอื่นไม่แน่ใจ เอาจริงๆอ่ะ การพักผ่อนของ พี่ฟ้าจริงๆเลยอ่ะคือการนอน เป็นคนนอนได้แบบถ้าวันไหนเป็นวันพักผ่อนนะนอนได้แบบ ทั้งคืนอะ นอนเฉยๆนอนเล่นโทรศัพท์นอนดูหนังแล้วก็หลับ แค่นั้น ขอสามท่า มันยังไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรไงประเด็นเดี๋ยวให้เดี๋ยวหวยเดี๋ยวให้ ขอคิดก่อน โอเค พูดอึอะ กินน้ำสับปะรดมันปวดอึ ต้องลงไลฟ์เนี่ย ใครทำแก้วแตก ปวดอึ ขอไปอึก่อนนะเดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์ใหม่ ขออึแป๊บ